จ้ามื้อนี้พามาเมืองนะคะหม่องพญายเตี่ยพาตกข้างทางนะคะแล้วหลับในค่ะมื้อนั้นเกิดอุบัติเหตุไปงานศพค่ะไปงานศพสุรินทร์มานะคะใกล้สิฮอดบ้านแล้วค่ะสิเข้าบ้านเมืองบัวแล้วค่ะเนี่ย
อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดนะคะ ขับรถระมัดระวังในเด้อค่ะเส้นทางนี้เขากำลังเฮ็ดทางใหม่
มื้อนี้ยายาก็เลยพากันมาเอิ้นขวัญเอิ้นเอาลูกเอาหลานเมือบ้านนะคะเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮา
ย่าก็ถามว่าหม้องใดล่ะสูหม้องใดหม้องใดสูจอดหม้องใดสูเหาะหม้องใดหม้องรถอยู่เนี่ยล่ะก็เลยสิให้ย่าเบิ่งเนี่ยล่ะอีกเมตรหนึ่งสิตกสะพานย่า
พ่อใหญ่เตี้ยกับย่าก็กำลังจุดธูปจุดเทียนนะคะกำลังสิเฮ็ดพิธีสอนขวัญผู้เฒ่าพาเฮ็ดนะคะมื้อเนี้ยสอนขวัญเอาลูกเอาหลานเมือบ้านค่ะ
นั่นพากันเดินทางไปสุรินทร์ไปงานศพนะคะก็มีลางด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปฮอดสุรินทร์ก็มีงูสิงตัวใหญ่นะคะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัดหน้ารถพ่อใหญ่เตี้ยก็บอกอยู่ว่าเออดีๆโชคโชคโชคค่ะเว้าแก้เคล็ดอยู่ค่ะ
ไปสุรินทร์ก็ปกติก็ไปเส้นทางประจำนะคะว่ามื้อนั้นอยากไปเส้นลัดก็ไปหลงทางเป็นชั่วโมงนะคะมื้อนั้นไปทั้งครอบครัวแล้วค่ะลูกสาวน้อยลูกสาวใหญ่ก็ไปนะคะปกติถ้าช่วงติดเทอมเนี่ยจะไปเฉพาะพ่อกับแม่ลูกสาวจะอยู่บ้านพอเสร็จจากงานศพอ้ายก็บอกว่านอนอยู่พี้ละดึกแล้วพ่อใหญ่เตี้ยก็ว่าบ่ได้นอนดอกงานหลายสิฟ้าวมาเฮ็ดงานยามเช้า
อันนั้นอยู่ที่สุรินทร์ก็ประมาณสองทุ่มกว่านะคะก็คิดว่าสิบ่มาฮอดบ้านดึกปานใดนะคะก็ออกจากนั้นก็ประมาณสองทุ่มกว่าพ่อใหญ่เตี้ยก็เดินทางมานะคะพอมาอยากมาเส้นลัดอีกก็มาหลงทางอีก
มาถึงใกล้สิเข้าบ้านเมืองบัวนะคะหม้องที่เกิดอุบัติเหตุเราก็เผลอหลับไปแป๊บเดียวนะคะรถก็เหาะตกลงข้างทาง
คนขับก็หลับในลูกเมียที่นั่งมานำก็หลับสุคนนะคะพอตกข้างทางนะคะเพิ่งรู้สึกว่ามันตกทีนี้ก็ไปตกหลุมใหญ่นะคะหลุมใหญ่นะคะเป็นตัวหลุมใส่ซอยชีวิตนะคะมันเฮ็ดให้รถชะลอช้า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยค่ะก็บ่คิดว่าสิเจอเหตุการณ์โหดร้ายปานนี้นะคะโอ้อยู่ในเหตุการณ์นั้นใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะพากันตื่นไปหมดเลยนะคะบ่คิดว่าสิรอดนะคะเพราะว่ารถก็หลังจากที่ว่าตกข้างทางแล้วก็ตกหลุมใหญ่แล้วก็กระแทกไปหลายรถก็ถลายจะไปตกคลองค่ะบังเอิญไปถึงคลองก็รถก็หยุดโดยอัตโนมัติเลยค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ารอดอย่างปาฏิหาริย์นะคะเพราะว่าเป็นหยังบุญมากเลยค่ะเพราะว่าเหลืออีกเมตรหนึ่งสิตกคลองคู่ห้องน้ำเสียวนะคะแต่รถก็สามารถดับได้โดยปาฏิหาริย์นะคะเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะโอ้โชคดีมากค่ะปลอดภัยทั้งครอบครัวได้ค่ะ ส่วนรถนี่ก็ภายล่างก็หักหมดแล้วค่ะโช้คก็หักล้อก็เบี้ยวนะคะถือว่าหนักอยู่รถนะคะ แต่คนปลอดภัยดีค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนนะคะแพนทำอะไรต้องระมัดระวังมากขึ้น ถือว่าโชคดีมากไม่มีใครเป็นอะไรปลอดภัยมาก
อุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มกว่าค่ะ โดยประมาณนะคะมื้อนั้นก็ช่วงเวลาที่คนกำลังสิหลับพอดีแล้วค่ะข้างทางก็เขาเจ้าบางคนก็ปิดไฟนอนแล้วค่ะ บางคนก็กำลังสังสรรค์
มื้อนี้ย่าก็พากันมาสอนขวัญเอาลูกเอาหลานนะคะเนี่ยกำลังจุดธูปจุดเทียนกำลังย่างเว้าย่างมึงว่าหม้องใดเป็นจั่งใดหม้องใดเกิดเหตุตกหม้องใดชี้ให้ย่ามึงนะคะตกหม้องใดแล้วก็มาโตนหลุมมาจอดอยู่หลุมกับรถก็บ่หยุดรถก็ถลายไปอยู่ข้างคลองอีก
ไอ้บ้านที่เห็นในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็เลยออกมาถามข่าวว่ามาสอนขวัญลูกหลานติยายเขาก็ถามว่าผู้ใดเป็นคนขับรถน้อเมื่อคืนเนี่ยคือเหาะได้
เจ้าว่าปลอดภัยดีก็ดีแล้วจ้าปลอดภัยทุกคนทั้งครอบครัวรถเป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะรถซ่อมได้ขอให้
ช่วงนี้พ่อใหญ่เตี้ยเราก็เห็นงานหนักนะคะงานหลายเราบ่ค่อยได้พักผ่อนนะคะแล้วเราก็แล่นไปสุรินทร์นะคะไปงานศพเราก็เลยตีรถกลับก็เลยบ่ได้พักผ่อนนะคะเราก็เลยเผลอหลับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ
เป็นอุบัติเหตุที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่เกิดมานะคะเนี่ยตั้งแต่อยู่นำกันมาเนี่ยแหละเป็นครั้งแรกที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเราก็ใจบ่ดีแล้วยันลูกกับเมียเป็นหยังพ่อใหญ่เตี้ยเราก็เที่ยวถามว่าผู้ใดปวดหยังบ่ผู้ใดเป็นหยังบ่
ญาติพี่น้องที่เป็นห่วงขอบคุณญาติธรรมทุกคนและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่โทรมาถามข่าวปลอดภัยดีค่ะ